การที่เราระลึกแค่นี้นะที่ทำให้ตัวเราเองจะดีขึ้นหรือนี่เรียกว่าการปฏิบัติดีต่อตัวเอง เดี๋ยวกวางจะยกเคสคือตัวกวางเองนี่แหละ ที่ก่อนหน้านี้พยายามจะหนีออกจากบ้านมาตลอดพยายามจะไม่กลับบ้านเพราะเรารู้สึกว่าบ้านไม่ใช่ safe zone ของเรา บ้านไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัย แม่ก็ไม่ได้เข้าใจเราเลยพ่อก็ใช้คำพูดที่แบบทำร้ายเรา มันเหมือนสงครามมันเลยทำให้เราไม่อยากกลับเนาะเราอยากจะ อยู่ข้างนอกเราอยากจะหนีมาตลอดเหมือนที่วันนี้บอกแหละมีหลายเลเวล กวางหนีด้วยวิธีอะไรรู้ไหมกวางอยู่ในเลเวลของการ คิดดีคิดบวก กวางใช้วิธีความคิดบวกเนี่ยในการหนีสิ่งลบๆในชีวิตเพราะกวางรับไม่ได้กวางรับความทุกข์ที่เกิดขึ้นในบ้านไม่ได้ความรับความทุกข์ที่เกิดขึ้นในตัวเองไม่ได้ มันก็เลยพยายามคิดให้ดีคิดให้ดีเพื่อจะหนีความ ชั่วร้ายที่มันอยู่ในใจเราความที่เราคิดไม่ดีกับพ่อแม่ความที่เรารู้สึกโทษตัวเองโทษคนอื่นอะไรเงี้ยเรารับไม่ได้เราเลยหนีโดยความคิดที่บวกใช่ไหมเหมือนที่วันนี้บอก แล้วมันมีสิ่งหนึ่งที่กวางได้พบก็คือการที่กวางเริ่มได้รู้จักพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยเนี่ย คือการเป็นสิ่งที่เหมือนเรียกกวางให้กลับมาที่บ้านบ้านที่แท้จริงเนี่ยตอนแรกกวางคิดว่าเป็น บ้านที่เป็นเรื่องแบบครอบครัวพ่อแม่พี่น้องใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ การที่เรารู้จักพระรัตนตรัยเหมือนเหมือนเรียกเรากลับบ้าน ซึ่งบ้านหลังนี้ก็คือตัวเราเองนี่แหละ คือชีวิตของเราเอง ที่ผ่านมาเราไม่เคยรู้เลยว่าที่บ้านร้อนอ่ะมันไม่ใช่เพราะบ้านร้อนนะแต่ใจเราอ่ะมันร้อนตอนที่อยู่บ้าน จริงๆไม่ใช่เพราะแม่หรือไม่ใช่เพราะพ่อไม่ใช่เพราะใครเลยนะแต่เพราะว่าเราเองนี่แหละที่ไม่สามารถอยู่กับตัวเองได้ในตอนที่เราร้อนอ่ะ พี่ๆเป็นไหมคะเวลาเรารู้สึกอึดอัด เดือดเนื้อร้อนใจเรารู้สึกอยากจะหนีไปไหนสักที่หนึ่งอ่ะ ไม่หนีไปดูหนังไม่ฟังเพลงก็ไปเที่ยว ต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเพราะเราอยู่ความร้อนในใจเราไม่ได้มันอยู่กับบ้านตัวเองไม่ได้มันเลยพยายามจะออกจากบ้านตัวเองซึ่งมันออกไม่ได้ค่ะเราหนีตัวเองไม่ได้ เวลาพี่ๆมีอาการเหล่านี้หรือว่าพี่ๆรู้สึกอึดอัดแบบเนี้ย พี่ๆลองระลึกคำนี้ขึ้นมาในใจ และให้ระลึกถึงพลังแห่งปัญญาที่พี่อย่างได้อธิบายทั้งหมดแล้วก็คือทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลเนาะเอ้ยที่เราเจอเนี่ยมันเป็นผล อ่ะมันมีเหตุอยู่เหมือนกวางก็เริ่มกลับมาเข้าใจตัวเองว่าเอ้ยที่เรามานั่งโกรธพ่ออยู่เนี่ยได้อะ เพราะเราเป็นลูกเขาไงเนี่ยนี่คือพ่อเราไงเราคิดว่าเขาเป็นพ่อเราแล้วเราก็อยากให้พ่อเราเป็นอย่างนี้มันมีทั้งความอยากด้วยเห็นไหมคะมันมีทั้งอยากจะเปลี่ยนแปลงเขาอยากที่จะให้เขาได้ดังใจเราอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ได้อยู่กับตรงนั้นจริงๆเราอยู่ไม่ได้เพราะเราไม่มีพลังเหล่านี้เราไม่มีที่พึ่งทางใจที่ทำให้ใจเรากลับมาที่ขณะปัจจุบันพอกวางได้เริ่มรู้จักพระรัตนตรัยหรือว่าเริ่มระลึกถึงพระรัตนตรัยอะ ทำให้เด็กที่หนีออกจากบ้านตลอดเนาะกลายเป็นว่าตอนนี้กวางกลับไปอยู่กับแม่ได้กวางอยู่กับแม่กวางอ่ะหนึ่งปีเต็มๆแล้วอ่ะในแบบที่บ้านอ่ะ มันสามารถเย็นขึ้นได้ถึงมันมีไหมจังหวะที่เรามีแบบความขัดแย้งกันมันต้องมีอยู่แล้วค่ะ แต่เรารู้วิธีการปฏิบัติกับตัวเองเห็นไหมเรารู้วิธีในการรดน้ำให้กับต้นไม้ของเรา เรารู้วิธีที่เราจะกลับมาเยียวยาใจตัวเองให้ชุ่มฉ่ำขึ้นโดยการ อ่ะพี่ๆอาจจะพูดถึงพูดเป็นประโยคภาษาไทยก็ได้ข้าพเจ้ามีปัญญาเป็นที่พึ่งข้าพเจ้ามีสัจจะความจริงเป็นที่พึ่งข้าพเจ้ามีความดีเป็นที่พึ่งก็ได้หรือจะใช้คำบาลีก็ได้นะคะแต่สำหรับ Kwang Kwang มองว่าภาษาของธรรมชาติเนี่ยหรือภาษาบาลีจะเชื่อมจิตเชื่อมใจเราได้มากขึ้นเนาะที่ Kwang มาแชร์ มาจากประสบการณ์จริงที่ Kwang สามารถกลับไปบ้านได้ในรูปแบบที่ ไม่เคยคิดว่าชีวิตตัวเองจะทำได้อะ ในอายุสามสิบ Kwang กลับบ้านตอนอายุสามสิบทั้งๆที่ Kwang หนีบ้านมาตลอดเนาะก็ อยากฝากสิ่งนี้เป็นของขวัญให้พี่ๆไว้นะคะ